สงขลา ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ของคาบสมุทรไทย สงขลา สามยุคสามวัฒนธรรม สงขลายุคที่หนึ่ง ตั้งอยู่ฝั่งหัวเขาแดง ได้รับการขนานนามว่าเมืองแห่งป้อมปราการ ซึ่งปรากฏชื่อในเอกสารโบราณ
สงขลาสามยุคคือ สงขลาฝั่งหัวเขาแดง สงขลาฝั่งแหลมสน สงขลาฝั่งบ่อย่าง
ดาโต๊ะโมกอลก่อตั้งสงขลาฝั่งหัวเขาแดง
สงขลาฝั่งหัวเขาแดง มีท่าเรือขนาดใหญ่จึงมีความเจริญ
อยุธยาทำลาย สงขลาฝั่งหัวเขาแดง
สงขลาฝั่งแหลมสน มีพื้นที่ราบไม่เพียงพอกับการขยายบ้านเมืองค่ะ
สงขลาฝั่งแหลมสนมีการขาดแคลนน้ำจืด จึงย้ายไปสงขลาฝั่งบ่อยาง
สงขลาฝั่งบ่อยางก่อตั้งโดย เจ้าพระยาวิเชียรคีรีเทียนเส้ง
ปี สองสี่เจ็ดห้า มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เลยให้สงขลาเป็นจังหวัด
วันที่สิบมีนาคม คือวันสงขลา